ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูเดือนดาวที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเกอค่ำคืนฉันนอนละเมอ ค่ำคืนและฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคิดถึงคิดถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวมาคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป จ้าจ้า
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องราวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทเราแค่เพียงชาวดิน
โถเราและแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว เสียงมาเสียงแล้ว ขอบคุณน้องๆนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะลูก
โอ้โห ปีใหม่มากันเต็มเวทีเลยนะลูกเนาะ
สวัสดีครับพี่แหม่มสวัสดีครับ
อู้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่ไฮ
ครับ
ค่ะพี่ตีค่ะ
พี่สุสวัสดีครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือพี่ตีและใครเนี่ยคนนี้เนี่ยเมธา
เมธา
เมธาคุณแม่
อ๋อเหรอเอาเมธาฟ้าแวบๆค่ะ
สวัสดีครับ
เมธาเอาเดี๋ยวเราเปิดรายการด้วยกันคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้เราได้ได้รับเกียรติจากคุณเมธาฟ้าแวบๆและคุณตีดอก
ครับ
ครับ
สะเดาค่
มาดะ
ปกติแล้วแฟนๆรายการจะเห็นคุณเมธาเนี่ย
ะ
ครับ
ไลฟ์สดแล้วก็ร้องอยู่ที่บ้านแต่วันนี้
เออพี่อย่าให้เกียรติเยอะพี่ผมยังไงก็เป็นน้องไม่ต้องเรียกคุณเมธา
เออ
อะไรหรอกพี่
ไม่ได้ดิคุณเป็นแขกรับเชิญแล้ว
ไม่ได้นะเรียกอะไรก็ได้เรียกอะไรก็ได้พี่
อ่าไอ้นุ้ยเนี่ยนะมา
ดีดีนะแค่ไอ้นุ้ยไม่มีเชื้อจีนติดมาด้วย
ไปเห็นที่ไหนพี่เห็นที่ไหน
แหมไปแอบส่องไลฟ์สดอยู่
จริงกับว่าเนี่ย
จริงๆ
แม่แหม่มมาดูจริง
อ่า
พี่ใช้ชื่ออะไรผมตามไม่ได้เลย
เออ
นะ
จะจะได้รู้ไงผมจะได้ทักพี่
ไม่รู้ เป็นเป็น เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดคนนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่สิบเจ็ดแล้ว
ตอนนี้เขาเกินแล้ว
เหรอเป็นสิบแปดแล้วเหรอ
อ่า
โอ้ตายแล้วเพิ่มมาคนเดียว
เปิดสาธารณะแล้วมั้ง้
โอ
ดูอยู่บ้านอ่ะสิบเจ็ดคนแต่มาออกรายการวันนี้คนดูเป็นล้าน
อ่า อืม
ยังไงก็ต้องมาครับ
พี่ตี
ใช่ครับครับ
มาด้วยเนาะวันเนี้ย
ก็คือเขาเขาลากผมมาผมก็ต้องมาด้วยฮะตอนแรกผมบอกนุ้ยผมไม่ไปได้ไหมเดี๋ยวเฝ้าหมาให้นุ้ยอยู่ที่บ้านได้เปล่าอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่พี่ตีก็ร้องเพลงเพราะนะ
เอาเฝ้าทำไมอ่ะ
เออ
เอาไปไลฟ์ด้วยกันสิ
โอ้จริง
เออพี่ตีเคยไปไลฟ์ยังไปไลฟ์กับเขายัง
ยังครับนุ้ยเคยชวนไปครับจะหาโอกาสไปครับ
เออ
เออโอกาสไปเขายากเขาก็ต้องทำมาหากินเขามีกิจการเนี่ยที่เขาขายของผมขายเสียงอยู่บ้านสบายๆ
เออ เออ
นี่ นี่เป็นไง
เขาเขาจะเขาอยากจะเป็นดาวติ๊กต็อก
เป็นไงที่ที่อะไรนะผู้ว่าผู้ว่าหรือ
ใคร
พัวละนองอ่ะ
ละน้อง
ระนองไปยังไปให้ท่าน
อ๋อไปมาแล้วฮะ
ไปให้ท่านหรือยังเป็นไงมั่ง
โอ้โหไปมาแล้วโอ้โหคนดูชอบเป็นหมื่นพี่
เขา
โอ้ยแล้วคน
รู้
เหรอแล้ว
เกลียดอ่ะ
เกือบทั้งจังหวัดเลย
โอ้โห
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เออ
เออ
ไปไปโปรโมทการท่องเที่ยวเขาด้วย
อ๋อ
สนุกสนานไป
สนาน
สนุกมากพี่
สนุกสนานมากเลยเนาะถ้าอย่างนั้นวันนี้ไหนๆมารายการผู้หญิงทำมาหากินแล้วเนี่ยเมื่อกี้สองหนุ่มร้องเพลงให้เราฟังไปแล้ว
ใช่
นะคะ
สาวๆร้องบ้างมะ
ฮะ
อุ้ย
เป็นการเป็นการคืนคืนความสนุกให้กับคุณผู้ชมอีกรอบนึง
จะดีเหรอ จะดีเหรอพวกเรา
นะ
มันจะดีเหรอคุณแม่
แม่จะให้ร้องยังไงให้แบบแข่งขันกันหรือยังไงมีเป็นเกม
เออ
เพื่อความสนุกสนานอย่างนี้ดีกว่ารบกวนพี่ตีแล้วก็คุณเมธานะคะ
เป็นอะไรไหม
ครับ
เป็น commentator ให้หน่อยได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวให้สาวๆแข่งกัน
เออ
โอ้ย
อ๋อดีเหมือนกันนะเพราะ
คนละเพลงดวลกันไปเลยเอาให้เห็น
เราเคยเห็นเขาคอมเมนต์กัน
ถ้างี้ ถ้างี้ใครชนะคุณแม่ก็มีรางวัลสิ
อ่า
มีเดี๋ยวพวกเราติดต่อป๋าซิว่าให้ป๋าส่งรางวัลมานี
เออเออ่
มีรางวัลด้วยเหรอ
รางวัลก็จะเป็นเอ่อนิ่วในไตป่า
แหม ไม่เกี่ยวสิเอาของรางวัล
เอาของรางวัลเหรอ
เอา
จะไปเอา
เออ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกเอามาเก็บเป็นที่ระลึกใส่ขวดเล็กๆแล้วเขย่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
นิ้วทำไมล่ะ วันนี้เรามีไอติมทอดของพี่ตีดอกสะเดามาในรายการด้วย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าใครชนะได้กินฟรีทั้งปี
เอา
โอ
เอามาเยอะ
้
แม่นะและเดี๋ยวคุณแม่ใครชนะคุณแม่ซื้อแฟรนไชส์ให้ด้วยหนึ่งแฟรนไชส์
ผมเอามาเยอะ โอ้โห
โอ้
เริ่มที่พี่สุนก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาพวกเราจัดโต๊ะให้ commentator ด้วย
ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
โอ้ยตินา
เป็นไง
เออเออ
เป็นไง
ขอบคุณ
เออ
แดนเซอร์ก็สวย
ค่ะ
นักร้องก็ร้องดี
เออ
commentator ท่านแรกเชิญคุณเมธาค่ะ
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ต้องบอกเลยว่าพี่สุนี่นะก็ยังเป็นพี่สุอยู่วันยังค่ำ
เราเราไม่ต้องนั่งสิ
ครับ
ถึงจะเอาเพลงสตริงมาร้องยังไงก็ยังมีกลิ่นไอของลูกทุ่งอยู่ดี
ทำไมอะมันมีกลิ่น
นะ
แต่เสียดายฮะ
ออกเลยเหรอ
เสียดายเสีย
กลิ่นมันออกเหรอกลิ่นกลิ่นออกเลยเหรอ
เสียงเสียง
คือเขาเรียกว่ากลิ่นเสียงความเป็นลูกทุ่ง
ภาษาเขา
คุณคิดว่ากลิ่นอะไรคะ
โอ้ก็อย่างนั้นแหละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อท่านกรรมการคะเมื่อกี้บอกเสียดายอะไรนะฮะ
คุณว่ามันจะจบสิ
เสียดายว่าวันนี้พี่สุร้องไม่สุด
อ๋อ
ยังไม่สุดเหมือนเสียงตันๆโดนกระทุ้งเสียงครั้งสุดท้าย ไอ้แบบกระทุ้งเสียงตอนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ย
อ๋อ
เวลา produce ก็สั่งให้
อ๋ออ๋อมันต้องกระแทกมันต้องกระแทก
กระแทกเสียงกระแทกเสียงนะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหมครับ
โอ้ เมื่อเมื่อเมื่อสักสองปีที่แล้วค่ะ
โอ้โห เสียงตันหมดแล้ว
ฮะ
ถึงว่าเสียงไม่ค่อยออกเสียงตันพี่ตี
ใช่ต้องหา
เสียงเสียงเป็นพังผืดเสียงเป็นพังผืด
เหรอ
มันเกาะมันจะเกาะ
มันเกาะมันเกาะ
อืม
อ๋อต้อง
เดี๋ยวหลังปีใหม่ไปแล้วทีนี้โล่งเลยเพราะอะไรปีใหม่ไป
เพราะว่าเขาจะไปละลายพังผืดออก
ที่เกาะเส้นเสียง
ใช่
เกาะเส้นเสียง
หากรรมการคะงั้นงั้นวิธีวิธีการที่จะทำให้เสียงพุ่งก็คือต้องไปละลายผังผืดเสียงใช่
ใช่ใช่
พังผืดเสียงใช่
ไหมคะ
ไม่ต้องไปละลายหรอกครับหาอะไรมามาแหย่ร่องเสียงก็จะดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
แต่แต่เสียงก็โอเคนะ
แข็งแรง
ใช้ได้คุณร้องเพลงของใครนะครับคริสติน่า
ที่นาคริสติน่าค่ะ
ใช่
ค่ะ
นี่คู่แข่งคริสติน่านะ
เขาคือ
โหนกเต็มหน้าครับ
แล้วแล้วแล้วการถือไมค์ของ
ถือไมค์มีรู้สึกว่าคุณมีความชำนาญเหมือนว่าคุณเคยจับไมค์ของต่างประเทศมาครับ
ของดิฉันใช้ได้ไหม
ฮะ ฮะ
น่าจะ
ทำไม
เคยโกอินเตอร์อยู่ใช่ไหม
ดู ใช่ค่ะก็เคยไปโชว์ต่างประเทศบ่อยๆไงคะ
อ๋อเขาเคยไปเคยไป
อ๋อไหนลองเอาแบบลองเสียงเสียงต่ำๆสิครับไหนลองแบบ ผมไม่ต้องสูงแล้วมั้งครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
ปากขนาดต่ำปากยังขนาดนี้เลยครับ
โอ้โหเจอกรรมการคอมเมนต์แบบนี้บอกเลยว่าฮากันต่อเนื่องแน่นอน ว่าแต่พี่สุจะได้กี่คะแนนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะคะ
ร่วมทำมาหากินโดย ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus คอดี้ Plus ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
ให้คะแนนได้ไหมคะให้คะแนนได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ฮะ
ถ้าเป็นเลขคะแนนหนึ่งถึงสิบให้เลขไหนคะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้ไปเลยนะฮะ
ขอสามตัวตรงนะสามตัวตรง
ให้อะไร
เอาพูดง่ายๆเลยพี่สุผมให้หนึ่งร้อยคะแนน
เฮ้ยทำไมไปให้ตั้งเยอะร้อยหนึ่ง
เยอะอะไรคะแนนเต็มหนึ่งล้าน
โอ้ยถ้างั้นผมให้สองแสนก็อย่าเสียใจ
ทำไมอ่ะ
อันนี้
คะแนนเต็มล้าน
อ๋อเออ
เอาหนึ่งถึงสิบพอใช่ไหม
ค่ะ
สิบพอผมตัดเรื่องเสียงดันไม่สุดแล้วก็ไม่พีคไม่ปี๊ดเหมือนสมัยสาวๆ
อ่า อ่า
อ่า
ตัดออกไปสองคะแนนเหลือแปดครับ
เออแล้วพี่ตีล่ะคะพี่ตีล่ะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ฮะ ของผมนะก็ตัดไอ้คะแนนที่เสียงต่ำแค่นั้นเองอ่ะ คือตอนนี้
แล้วแล้วเพลงเมื่อกี้เขาร้องเป็นเพลงสนุกแล้วเป็นไงเพลงสนุกมันต้องยังไง
มันเหมือนมาทำกายภาพ เออลืมไปนี่ทักมาดีเลยตัดเรื่องเต้นไปอีกหนึ่งคะแนนเหลือเจ็ดฮะ
อ่ะเหลือเจ็ดโอ้ใจร้ายอ่ะ
ทำไมอะทำไมอะ
โอ้
commentator
เพลงมันดูน้องๆมันเต้นไปปันโยกไปเงี้ยนี่ไปแค่ขยับกันนะ
กรรมการอะไรจ้ะ
ถ้าอย่างเงี้ยไปเต้นหน้าบิ๊กซีก็ได้
อ๋อ ออกกำลังกาย
อ่าเหลือเจ็ดครับพี่สุครับ
ออกกำลังกาย
ค่ะขอบคุณ
ละ
เหลือเจ็ดพี่ตีพี่ตี
ค่ะ
เสียงดีนะฮะแต่ว่าลีลาคือเราเป็นคนที่ไม่ได้ว่าจัดจ้านอยู่แล้วใช่ไหมก็เอาแบบเมื่อกี้นุ้ยเท่าไหร่นะ
อืม
เจ็ดครับ
พังผืดมันดึงพังผืดมันดึง
อ้าวมีผังผืดเลยเหลือหก
เออกรรมการคะ
โอ้คะแนนกด
ครับ
จริงจริงๆอ่ะ
หน้าดู
กดหน้าดูเลย
จริงๆดิฉันพริ้วได้นะคะแต่ว่าด้วยจังหวะของเพลงมันทำให้ดิฉันไม่พริ้วอะค่ะ
เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรถือว่ามีความตั้งใจอ่ะวนไปปุ๊บเป็นแปดแล้วกันอ่ะ
โอ้ยกรรมการโลเล
โอ้โห พี่ commentator
แน่คุณเขาเขาสามารถพิ้วได้อาจารย์ขอเพลงตื้อหน่อย
ได้ไหมได้ไหม
เมื่อกี้เหรอครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมให้เพิ่มไปเป็นแปด
ครับ
จะให้สิบอยู่แล้วอ่าแต่ตอนที่ลงไปอย่างเงี้ย
เป็นไงฮะ
ตอนขึ้นรู้สึกว่าจะลำบากผมเลยตัดอีกครับ
ตัดออกอีก
ตัดออกอีก
ไม่น่ามาสไลด์เลยปะโถ
อะไรวะกรรมการโหด
ตัดออกหนึ่งไม่น่าโชว์ตรงนี้เลย
เหลือเท่าไหร่
กรรมการใบทอง
เอาชัวร์เลยนะ
เอาชัวร์
เมื่อกี้ที่มาร้อนๆอย่างนี้ทำให้แบบมีอารมณ์นิดนึงแต่ขึ้นมานิดเดียวนะ
นิดเดียว
กรรมการเพิ่มให้อีกหนึ่งเป็นแปด
ตายอ่าคนต่อไปคนต่อไป
ขอบคุณมากค่ะคุณสุนค่ะ
ตอนนี้นะ
คนต่อไปรออยู่แล้วรออยู่แล้วคนนี้คือต้องบอกเลยมาพร้อมท่าเต้นคุณฮายอาภาพรค่ะ
ก่อนที่จะไปดูแม่ฮายอาภาพรร้องเพลงจัดโชว์เต็มๆขอแวะทำมาหากินก่อนแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวกลับมาดูโชว์จากพี่ฮายกันต่อค่ะ
ขอต้อนรับแม่ก้อยทาริกาค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ก้อยจ๋า
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
หนูทันแม่ได้ดู
ดูสิดูผมดูผม
นี่
เออ
แม่เป็นไอดอลของหนูแหม่มของคนที่ตัดผมสั้นมาตลอดหนูแหม่มบอกกับตัวเองไว้เลยว่าหนูจะต้องไว้ผมทรงนี้ตลอดแล้วอยากได้ผมสีขาว
แต่แม่ไว้ทรงไหนก็สวย
แม่จ๋าอยู่วงการมากี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ยบวกลบกันเอง
ดูสิเราจะไม่บวกลบนะคะเพราะตัวเลขมันทำร้ายความรู้สึกของคนเรา
ดูหน้าดิ
แม่
ดูผิว
สวย อยากอยากให้คุณผู้ชมเห็นตอนแม่ไว้ผมสั้นมากๆดูดิในในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงไว้ผมสั้นน้อยมากนะ
เนาะ
ใช่
แล้วแม่ไว้แบบอย่างก็แบบนางแบบแบบพวกแบบ fashion week
โมเดลอะเนาะ
ทุกวันนี้งานราษฎร์งานหลวงงานเปรี้ยวแม่ยังจัดอยู่ทุกตลอด
ไม่ขาดงานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เว้น
เออ
นี่
สุดอะ
วันดีคืนดีนะเราเห็นแล้วพี่ไฮเห็นแม่ที่ไหนอะพี่ไฮเห็นแม่ที่ไหน
หนูเนี่ยไปออกบูธแล้วเจอคุณแม่อยู่ใกล้ๆกันตลอดแล้วก็นี่ค่ะร้านแม่ก้อยนะจ๊ะมีอะไรบ้างคะแม่ขาเราก็
อันนี้ร้านพี่ไฮนะคะเงี้ย
รู้ไหมที่ฉันเจอแม่ที่ไหน
ที่ไหน
น้องคายอุดร
นั่นไง
ขอนแก่นเจอในสนามบินแม่ขาแม่
แม่ไปถึงนู่นเลยเหรอ
แม่ก็ตะเวนไหว้พระหาของอร่อยอร่อยทานเนาะมีความสุข
ใช่ใช่
ทำทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้เราเนี่ยมีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำทุกอย่างที่เรามีความสุขและคนรอบข้างมีความสุข
นี่ไง
แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเรื่องของผิวพรรณ
แม่ก็คิดว่าคนเราไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลือกได้ที่ทำให้ตัวเองดูดีแม่เองแม่แก่แล้วนะคะแม่ก็เลือกที่จะแก่แล้วดูดีไง แม่แก่เลือกได้
อ่าฮะ
มันช่วงเวลาที่ตอนที่แม่อายุสักห้าสิบเนี่ยนะผมแม่ก็เริ่มงอก
อ่าฮะ
โอ้ยแม่เองก็ย้อมทุกสามอาทิตย์เลยเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าเผื่อว่าผมดำเนี่ยหน้าตามันก็จะดูอ่อนวัยแต่มันไม่ใช่เลยผิวหน้าเราเนี่ยมันฟ้องว่าเราเนี่ยสูงวัยแล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้แม่ก็เลยปล่อยผมอย่างเงี้ย
อ่า
ปล่อยปล่อยผมขาวปุ๊บนี่ไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัดมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมคะเราเจอปัญหาอย่างเดียวกันหรือเปล่าพอเราอายุมากเนี่ยนะผิวหน้ามันแห้งเพราะมันขาดความชุ่มชื้น
อ่า
พอผิวหน้าแห้งนะสิ่งที่จะมาก็คือนี่ริ้วรอย
อ่า
นี่หน้าผากร่องแก้มทำให้เราเนี่ยมีรอยดำๆด่างๆนี่มันประไปทั่วหน้าอันนี้แหละค่ะที่มันทำให้เราเนี่ยหน้าตาดูหมองคล้ำแล้วครีมทั่วไปนะมันก็มีของครีมที่คนอายุ
อืม
สามสิบ สี่สิบนะแล้วก็แม่เนี่ยนะหนึ่งแก่สองผิวมีปัญหาแล้วยังจะแพ้ง่ายอีกเนี่ยโอ้โหแม่ก็แทบท้อนะใช่แต่ตอนนี้แม่เนี่ยดีใจมากที่แม่มาเจอครีม
อืม สามเด้ง
Promise ตัวนี้เนี่ยค่ะครีมตัวนี้ค่ะครีมเนี่ยเขาบอกว่าทำมาเพื่อคนอายุ
ค่ะ
ห้าสิบ หกสิบ อัพมันก็คือวัยแม่
อ่า
แล้วครีมตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่มีสารสกัดใดๆที่เป็นอันตรายกับผิวเรา
อืมค่ะ
อืม
แม่เห็นกระปุกชอบใจก่อนเลยเพราะมันสวย
สวยจริง
เปิดดูเนื้อครีมข้างในนะคะมันก็ขาวข้น
เออ
ขาวข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วครีมตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะคุณลูกขาเนี่ยแม่จะลองให้ดูนะคะเนี่ยซึมสู่ผิวเราได้ดีและเร็วมากแต่เนื้อครีมไม่ได้หายไปไหนนะมันอุ้มผิวเราไม่ให้มันนุ่มและชุ่มชื้นใช่ค่ะแล้วครีมกระปุกเดียวนะคะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ต้องมาแยกแยะโซนนะทาถึงคอได้เลย
ดูฉ่ำเลยเนาะแม่เนาะ แตกต่างเลยอ่ะ เออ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 
คืนแรกที่แม่ใช้ก็อย่างที่บอกว่าพอมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแม่ก็หลับอย่างสบายเช้าขึ้นตื่นขึ้นมาดีใจมากเลยมันไม่แพ้ถ้าคนเราแพ้นะมันจะเป็นผด
อืม
เออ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 
เล็กๆๆๆๆเนี่ยขึ้นเนี่ยแม่ก็เลยจะสบายใจที่จะใช้ต่อ
ค่ะ
แม่ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นจนพักใหญ่ๆเลย
ค่ะ
เพื่อนรักเนี่ยมาทักว่าเออนี่ผิวหน้าเธอนี่มันแลดูกระจ่างใสขึ้นนะทิกาเนี่ย
อืม
แล้วคุณผู้ชมขาพอหน้าเราเนี่ยมันมีความนุ่มและชุ่มชื้นนะไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่มา
อืม
แล้วไอ้รอยเก่าเนี่ยมันก็แลดูตื้นขึ้นตื้นขึ้นอย่าง
แลดูจาง
เออ
เบาๆเราเนี่ยต้องให้เวลาเขาเราเนี่ยต้องใช้เขาอย่างสม่ำเสมอถูกต้องนี่แม่ใช้ครีมตัวนี้มาน่ะหนึ่งปีแล้วนะคะแล้วแม่เนี่ยจะเจ็ดสิบแล้ว
สม่ำเสมอ ว้าว ค่ะ
แม่เนี่ยดีใจมากเลยที่ผิวแม่เนี่ยกลับมาดูดีได้ถึงขนาดนี้
อือหื
อืม
คุณผู้ชมขาเลือกได้นะคะว่าจะให้ผิวกลับมาดูดีแบบก้อยนี่นะตั้งใจฟังนะคะวันนี้เนี่ยมารายการนี้เนี่ยเป็นพิเศษเลยค่ะมาครั้งแรกแม่มีโปรที่ดีคุ้มค่าและขายดีมากเลยมาฝากท่านผู้ชม
อ อืม
โทรมาตอนนี้เลยค่ะ หนึ่ งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
add ไลน์ promise P R O M Y S ห้าสิบ สาย คุณจะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
อืม
โฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด กระเป๋า shopping bag ใบใหญ่หนึ่งใบ
นี่
อืม
ห้า ชิ้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เก้าพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้แม่หั่นราคาเลยค่ะ ให้ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท
อื
รีบโทรมาจองสิทธิ์นะคะ
ม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ครบเซตเลยค่ะ บำรุงป้องกันทำความสะอาด
อืม
ใช้ได้ สาม เดือน ตกวันหนึ่งยี่สิบ กว่าบาท
อือหือ
ส่งฟรี ทั่วประเทศรูดบัตรได้ เก็บเงินปลายทางได้ แค่โทรมาติดนะคะ ก็ถือว่าจองสิทธิ์แล้วค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
หนูขอแชร์ประสบการณ์
ค่ะค่ะค่ะ
วันที่แม่โยมา
อืมอืม
หนูหนูแอบสั่งให้คุณน้าคุณน้าก็ห้าสิบอัพค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตอนนี้เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบแล้ว
อืม
ชอบมาก
ชอบมากโอเค
งอแงร้องขออีกแม่ขาขอเพิ่มสายได้ไหมคะ
เอ่อเอ่อ
เออทีมงานบอก
เอ่อ
ได้นะเพิ่มนิดนึงไหมจ๊
หมดแล้วด้วย
มันไม่
อ่ะ
ะ
พอกันค่ะ
อ่ะเป็นพิเศษสำหรับรายการนี้เลยนะคะนี่ แม่ให้อีกห้าสิบสาย โทรมาตอนนี้เลยค่ะ
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ promise จะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด และกระเป๋า shopping bag ใบใหญ่เลยในหนึ่งใบ
อ่า
อืม
รับรองค่ะทั้งหมดนี้นะคะ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ตัดออกเลยค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทรีบโทรมาเลยค่ะ
อืม
โทรจองสิทธิ์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ครบเซตเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ได้ตั้ง สาม เดือน ตกวันละ ยี่สิบ กว่าบาท
อืม
ถ้าเผื่อว่ายังลังเลไม่เชื่อแม่นะคะ
อืม
โยทัศวรรณค่ะ ขี้เหนียวขนาดไหนทุกคนล่ำลือ
ใช่
ยอมควักกระเป๋าซื้อและเวลานี้เป็นลูกค้าแล้วยังบอกต่อด้วยค่ะ เวลานี้เนี่ยชื่นใจมาก
อ่า
คนทางบ้านอายุ หกสิบสาม แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ฟังรายการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อตาม
อ่า
อืม
นี่เขาส่งรูปมาให้เขาบอกเขา happy มาก เพื่อนแม่ทุกคนในแก๊งนะคะ ใช้หมดทุกคนแล้ว
โอ
แล้วทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเออหน้าตาเบิกบานสดชื่นสวยงามไปไหนก็ทุกคนพอทักเราก็บอกว่าเราใช้ครีมตัวนี้นะคะ
้
ใช้ได้หมดทุกคน
ค่ะ
ไม่มีการหลอกกัน ไม่มีการโกหกกัน คุณลูกหลานคะซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะคะ
อืม
ซื้อให้คุณยายก็ได้ อยู่บ้านตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็บำรุงบำเรอผิวพรรณไป
ใช
เวลาคนอื่นเห็นน่ะก็ชื่นใจแล้วก็เราก็จะบอกเลยว่า
่ ชื่นตา
หลานซื้อให้เนี่ย happy นะไม่ต้อง
เออเออ
ใช่
ควักเงินซื้อเอง
เออเออ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ promise นะคะ ได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก โฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด กระเป๋า shopping bag หนึ่งใบ
อืม
ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ รีบโทรมา โทรติดก็ถือว่าจองสิทธิ์แล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
นี
สายใกล้จะหม่ดแล้วรีบเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หยิบโทรศัพท์หยิบแว่นตากด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นี่นะคะสุดยอดละค่ะ
นี่
โอ
นี่เลย
ขอให้ได้นะคุณผู้ชม
จริง ๆ แต่ละวัยก็ต้องแยกนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่าง Promise เนี่ยเขาเขาทำขึ้นมาสำหรับคนที่สูงวัยโดยเฉพาะเขาจะเข้าใจผิวของคนสูงวัย ต้องเติมอะไรต้องเสริมอะไร อย่างน้าหนูแบบเนี้ยต้องเรียกหาเลย คือตามแม่โยอ่ะแม่โยไปพูดที่ไหนนางก็ตามไปอ่ะนางชอบมากคุณผู้ชมค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสั่งตอนนี้เลยไม่มีที่ไหนอีกแล้วซื้อหนึ่งแล้วก็ได้อีกหนึ่งแล้วยังมีของแถมเพิ่มอีกมามากมาย
กันแดดกระเป๋าอีก
กระเป๋า
ใช่กระเป๋าด้วย
ใช่ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้าสิบสายเท่านั้นวันนี้ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโปรดีโปรเด็ดขนาดนี้โอ้โหต้องรีบโทรแล้วล่ะคุณผู้ชมทำมาหากินกันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาชมโชว์จากแม่ฮายแบบจัดหนักจัดเต็ม
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉลียวไฟเบอร์ดื่มทุกวันดีทุกวัน
คนต่อไปรออยู่แล้วรออยู่แล้วคนนี้คือต้องบอกเลยมาพร้อมท่าเต้นคุณฮายอภพรค่ะ
คอยกะรอ คอยกะรอ เธอให้คอยกะรอบอกให้คอยกะรอแล้วให้คอยกะรอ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  อยู่อย่างนี้ อะไรก็คอยกะรอเอ๊ะก็คอยกะรอคอยกะรอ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  คอยกะรอทุกที ฉันก็อยากได้นี่และฉันก็อยากได้โน่นและฉันก็อยากได้โอนและเงินเข้าบัญชีฉันก็อยากได้แหวนและฉันก็อยากได้สร้อยฉันอยากได้แบงค์ร้อยแบงค์พันละทีเธอก็บอกให้คอยและเธอก็บอกให้รอแล้วนี่เมื่อไรแล้วน้องฉันจะได้สักที สักที ฉันจะได้สักที ฉันจะได้สักที คอยกะรอ คอยกะรอ เธอให้คอยกะรอบอกให้คอยกะรอแล้วให้คอยกะรอคอย การอคอยการอคอยการอคอยการออยู่อย่างนี้ อะไรก็คอยการอเอะอะก็คอยการอคอยการอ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  การอ คอยการอ
ทุกที
เฮ้ย
โอ้น้อง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ขอบคุณนะคะป๋า
ๆจัดจ้านในย่านนี้มากเลย
เป็นไง นี่นี่
ทุกคนเลย
นี่
จัดการในย่านนี้
อ่ะยืนยืนดู commentator จะให้
ยืนยืน อ่า
มาเลย
แล้วหลักคุณไฮเลยนะ
ครับผม
คุณอาภามานครปฐม
อาภาพร
อาภาพร
คุณอาภาพรนครปฐม
จ้า
อย่าไปตับตรง
ดีมาก
นครสวรรค์
นั้นลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าทำไมติ๊บเหรอ
เปเปเป
ปาชักปาชัก
โอ้โห กี่คนกี่คนสี่คนพอดี
ฮะ อะไรนี่ไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกันด้วย
ได้คนละห้าบาทเนี่ย
ยืมก่อนยืมก่อนให้น้องไปคนละร้อยให้น้องไปคนละร้อย
ฮะ
เต้นจนเหงื่อตกกีบเลยอ่ะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืมสี่ร้อยให้น้องไปคนละร้อย
ยืมสี่ร้อยให้น้องไปคนละร้อย
อ่า
พอไหมพอไหม
เนี่ยตั๊กชอบเอาตังค์เพื่อนไปแอคอย่างนี้ทุกทีเลยเหรอ
พอไหมพอไหม
อย่าพูดสิเวลาเมียมา
เหรอ
เออนี่พ่อค้าไอติมทอดครับตีดอกสะเดา แจกไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมีติดตัวมาแค่นั้นด้วย
เอาเอา เอาตู้ไอติมหลบไปนิดนึง
น้องๆหลบไปนิดนึงเห็นตู้ไอติมเก็บไว้ลูกเก็บไว้
สองร้อยนะ
เออสองร้อย
ได้ไงวะคนละห้าสิบบาทแล้วเอา
เราไปแบ่งกันนะลูกนะ
เอาคนละห้าสิบคนละห้าสิบ
คนละห้าสิบบาทคนละห้าสิบบาท
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพอให้แล้วมันก็ชอบไปเลยไม่
แม่น้องๆแดนเซอร์ของอะไรน้องเบนซ์เขาเนี่ยใช่ไห
เป็นไง
น้องเบนน้องเบน
ค่ะ
มดีมากๆเลยอ่ะพูดถึงนักร้องมาดีกว่าพี่ตี
ค่ะ ใช่ พี่ตีเชิญค่ะ
คุณอาภาพร เสียงเขาโอเคอยู่แล้วมันเป็นเอกลักษณ์เขาแล้วเสียงเล็กๆน้อยๆจิ๊บๆไม่ใช่แรดครับ
แรดเหรอคะ กระแดะ
เออ
ไม่ได้ผมจะพูดว่าก็ออกไม่ได้ครับ เสียงคุณนี่พอผมฟังปุ๊บมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาจับขั้วหัวใจไหลมาทางตับขยับมาทางปอดลอกไปข้างล่างเสียงดัง
โอ้โห
เสียงดี
เมื่อกี้เพลงเขาก็อย่างนี้มาตลอดนะพี่ไฮอ่ะเขาจะเป็นเพลงสนุกแบบนี้ตลอด
เขา พี่ไฮต้องเป็นคนร้องเพลงไวเพราะร้องเพลงช้าไม่น่าจะเหมาะกับพี่ไฮอยู่แล้ว
เพลงเขาจะอย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย
ครับสำหรับเสียงเขาเนี่ยนะผมว่าผมเป็นผมให้ห้าคะแนนแต่ว่าผมชอบหุ่นครับ
อ่า
คุณชอบไซส์แบบนี้เหรอ
เป็นนักร้องที่หุ่นเหมือนลูกข่างเคยเห็นลูกข่างไหม
เรื่องนี้
เรียกเหรอ
คือปุ๊บมันจะข้างบนกลมๆข้างล่างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับผมให้อีกสามคะแนนเป็นแปดคะแนน
เกลียดอะ
โอ้ยขอบคุณมาก
สำหรับผม
เกลียดเกลียดความทำเป็นท่าด้วยอะ
ค่ะ กว้างด้วยมาก
อย่างนี้ด้วย
แล้วคุณเมธาล่ะคะคุณเมธา
โอ้ยผมชอบพี่มาตลอดอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นสาวที่แบบว่าเซ็กซี่มาตลอดอ่ะนะถึงปัจจุบันนี้นะครับถึงจะมีความอวบขึ้นมาหน่อยแต่พี่ก็ยังมีความเซ็กซี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เซ็กซี่ถ้า
มีมีเสน่ห์
ถ้าให้คะแนนให้คะแนนยังไงคะ
ร้องให้สี่เต้นให้อีกสี่เป็นแปด
โอ
โอ้โห
ให้เท่ากับ้พี่สุเลย
ครับผม
อ่า
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
ผมก็ให้ผมให้มากกว่าพี่สุแปดเมื่อกี้เจ็ดใช่ไหม
เจ็ด
อ๋อ
ใช่
แปด
ทำไมชนะแต้มยังไง
เพราะอะไรคะ
ฮะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
กรรมการทำไม ทำไม ถึงให้มากกว่าสูคะ
ผมผมชอบเขาบอกแล้วไงนึกถึงตอนอดีตผมชอบเล่นลูกข่างอะผมก็เลยชอบเขา
อ๋อก็ชอบลูกข่างก็ชอบลูกข่าง
เออก็ชอบต้องหุ่นต้องหุ่น
อ่าผมให้แปดนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้แปดค่ะได้แปดค่ะ
ขอบคุณ
เอาล่ะนี่คือคุณไฮอาภาพรค่ะ และนักร้องคนต่อไปดิฉันเชื่อว่าเป็นคนที่ทุกคนรอคอยเขาคือตั๊ก surivipa
ปกติเห็นแต่แม่แม่กินของอร่อยในรายการแม่วันนี้พิเศษสุดๆค่ะในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่แม่ก็เลยจะมาร้องเพลงให้ฟังแต่ว่าวันนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะเวลาหมดหมดเวลาโอ้โหจะได้ดู show จากแม่ตั๊ก surivipa กันพรุ่งนี้เนาะบอกเลยว่าเด็ดมากใครพลาดเนี้ยจะเสียดายแย่เลย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงลัดลูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
เอาแดนเซอร์สองคนนี้ดิฉันก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ
ได้มาไงฮะคุณตั๊ก
ดิฉันไปได้มาจากซาฟารีเวิลด์นะคะแดนเซอร์โอเคไหม
เอาชุดแดนเซอร์โอเคเลยผมไม่ได้มองแดนเซอร์ฮะผมมองนักร้องตลอดฮะ
หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู
เอานี่ก็นั่งฟังอยู่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ฟังดูบ้างไง
ฟังอยู่นี่ไง
ไม่น่าห้ามเลยเมื่อกี้ผมนับผมรับแล้วสิบแปดรูด้วย
ผู้หญิง
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ